กราบสบายดีทุกคนทุก่านเนาะที่ฮับเบิงฮับส้มคลิปวิดีโอของข้าพเจ้าผ่านทาง YouTube Facebook นั่นเองเนาะยินดีต้อนรับกระสูส่องห้วยห่างแสแน่เนาะที่จะพาให้ทานบอกผ่าสิ่งใหม่ๆเนาะหรือว่าบอกผาาสละหนหฮู้ใหม่ๆผ่านส่องขออเฮ้านั่นเนองเนาะเฮาก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดส u ั s c r รา e หรือว่ากดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบุพผาคลิปให,หม่เนาะในแต่ละวันทีข่าวพระเจ้าได้อัพโหลดเนาะป่าไปบ่นทุกวันเลยสบายดีเนาะสบายดีทุกคนทุกท่านเนาะทีข่าวฮับเบิร์รับชมคลิปของข้าพเจ้าเมื่อนี้ข้าพเจ้าสิม,มาสอนการล่างรหัสผ่านเนาะหน้าจอ G2 Samsung G2 ภาพนั่นเองเนาะทุกคนที่ว่าลืมรหัสผ่านเนาะขั้นตอนแรกเฮากาัเนาะ เอาก่อนเชียเขานั่นเนื้อหากับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามสองของเฮาเพื่อเป็นกำลังใจในการเ็คลิปต่อไปเนะาะทามาทูกกันหนึ่งนี่เนาะกดปุมป่มนี้ยเพิ่มเสียงซ้องมาปุ่มโฮมเนาะสามารถปุ่มปิดเปิดเนาะก็พร้อมกันเนะาะหลังจากโลกโก้มันขึ้นมาเ้าก็ปักปุ่มปิดเปิดเนะาะเหากดปุ่มปิปุ่มโฮมก็ปุมป่มเพิ่มเสียงนี่พร้อมกันเนาะ nó khuyến mãi này nó có bạn đấy nó nó cho nó này nó ta thả can, ta làm một bộ mồi nó, nó. Sau đó là, nếu nó, xiềng nó, lại các bùm, xiềng thêm xiềng. กดก็คำสั่งมันจะขึ้นมาเนาะจากนั้นเขากดยันๆปุ่มอะไรเนาะปุ่มโฮมปุ่มลดเสียงลดเสียงแล้วมันจะมาหนานี้เนาะหลังจากนั้นเฮามากดเบิ่งเนาะแอนดรอยตัวนี้เนาะด้วยโคบอลี่นี่เนาะนี่เนาะเวอร์ชันหกจุดศูนย์เนาะจำหนึ่งเนาะเวอร์ชันของแอนดรอยเนาะหลังจากนั้นเฮาก็เลื่อนเนาะใส่ปุ่มลดเสียงนี่เนาะเลื่อนลงมาห้าคำว่า วิบดัต้าแฟคทอรี่รีเซ็ตมหุวาชีถือรือพิตเนาะข้าพเจ้ากับโบเกง่งภาษาอังกฤษเนาะหลังจากนั้นก็กดปุ่มนะเน,นี่เนาะปุ่มนี้เนาะปุ่มปิดเปิดเนาะกดหนึ่งข้งแล้วก็กดคำว่าแยกเนาะกดโอเคเนะาะหลังจากนั้นมาประมวลผลเนาะเลื่อนลงมาอีกเนาะมาเลือกวิบแคท p okay, no. a r t i t i o นี่ก็อีกเนาะเดือนตัวนี้มาเดีวมาตัวนี้โอเคเดือนลงมาอีกเนาะแต่ปุ่มตัวนี้เดือนลงมาแล้วกดปุ่มปิดเปิดนี้โอเคเนาะหลังจากนั้นเข้ากับทำการรีบูตเลยกดตัวนี้เนาะมันมันอยู่ในขันรีบูตซิสเต็มน้าเนี่ยเนาะหลักจากนั้นเครื่องเข้ากับจิรีบูตเนาะเราถ้าเนาะ สำหรับการรีบูตเครื่องมันจะใส่เวลาหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเฮาเคลียร์ทุกอย่างเนาะเพราะว่าซัมซุงรุ่นนี้นั้นอ่านมันลหลังจากเฮาล้างเครื่องแล้วเนาะมันจะติดล็อกอัน Gmail เนาะบางคนก็มันอ่าโปรแกรมลม้มเฮาทําการลงใหม่เนาะส่วนการปลดล็อก Gmail เฮาก็ได้เฮ็ดแม่นอยู่ในคลิปเนาะสิเอาลิงก์ไว้ใต่คลิปนี้เนาะเราถากันวงพนเนาะแล้วหลังจากเครื่องมาเปิดมาแล้วเนะาะข้าพเจ้าใน ข้าพเจ้าได้ตัดออกเนาะมันราวาเชียนให้คลิปเมาแยวนั่นเองเนาะข้าเจ้าขามข้าตอนเลยเนาะหลางจากนั้นเท่ากันมามากดเริ่มเลยเนาะน,ะนะกดเริ่มเทาก็มาใส่ทามาใ,นนใส่นี่เนาะใส่ซื้อ Wi-Fi นั่นเองเนาะ แล้วข้าพเจ้าสิปอนารัอนเนาะเนาะจำต้องการเชื่อมต่อไวไฟเนาะเรียบร้อยเนาะหลังจากนะั้นห้าวกับกดเข้ามานี่เนาะต่อไปนี่เนาะกดต่อไปคือเก่าเนาะ ัเนาะจะมีเสียงรบกลนวหนึงเนาะเพราะว่าอยู่ในของการเนาะคนขี่รถไปขี่รถมาเราถ่ายกับบนบนลังจากนั้นนี่นี่คือตัวนี้เนาะนี่คือของข้าพเจ้าะนิมบริทิดนาะจีมิวเนาะนี่เนาะมันหายสางเลยเนาะสางจีมิวเลยเนาะเดี๋ยวมันมันสีสัายเนาะสีขาวกันต้อนเลยเพราะว่า เราจะสางนอนเนาะหลังจากนั Dartmouth ้นเท่ากับกดขามเนาะนีกดขามครับเพราะพอใช้คลิปมันสาวาำไปเลยสละก็คลิปกระสานที่มิวขบเจ้าซีนั้นช็ดอีกคลิปหนึ่งเนาะกดนิ่งไปเลยเนาะทตามขั้นตอนที่ขบเจ้าเห็นแล้วเนาะต่อไปเลยเนาะ แล้วเนาะเรา,าทากันบ,บางคนเนาะกดสำเร็จนเนาะเนาะแล้วเนาะสำหรับการล่างรหัสผ่านหน้าจอของมือถือ samsung j สองพันนั่นเองง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบางคนที่ว่าให้เลขเชื่อแล้วมันติดอ่า จีเมลก็สามารถเบิ่งได้คลิปเฮาเฮาเอาเมียนไตเอาลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เองเนาะสำหรับการปลดล็อก Gmail ของซัมซุงเจดส่องพามเองเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกด subscribe เนาะสำหรับการสอนการล่างหัผ่านหน้าจอมือถือ Samsung J2 Prime มาฮอนนดนี้กดได้ชิ้นสุดลงเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะขอขอบใจเนาะเป็นตัวใดพี่เนาะผ่านการเาบิ่งคลิปเฮาว่ามันมีประโยชน์บ่ ถ้ามันมีประโยชน์กับขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กดซันสไครกดติดตามใหนะ้เฮ้าแน่เพื่อเป็นกำลังใจในการเหตุลิเด้อพี่น้องเ้อกดติดตามอย่าลืมอย่าลืมกดติดตาม oh, <no. S 1> ขอขอบใจบ๊ายบาย wow.